Forex คืออะไร ซึ่งหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ ตลาด Forex หรือที่เรียกกันว่า Foreign Exchange เป็นตลาดการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีมูลค่าการซื้อขายรายวันสูงถึงหลายล้านล้านดอลลาร์ มากกว่าหุ้นสหรัฐอเมริกาและคริปโตเคอเรนซี ตลาดนี้เปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง หรือ 5 วันต่อสัปดาห์ และมีการซื้อขายเงินตราต่างประเทศ ระหว่างธนาคาร สถาบันการเงิน บริษัท รัฐบาล และนักลงทุนรายย่อย การทำงานของตลาด Forex ตลาด Forex ทำงานโดยการซื้อขายสกุลเงินต่างประเทศเป็นคู่ เช่น EUR USD ซึ่งหมายถึงการซื้อยูโรและขายดอลลาร์สหรัฐในเวลาเดียวกัน การซื้อขายในตลาด Forex ไม่ได้เกิดขึ้นในศูนย์กลางการแลกเปลี่ยน แต่เกิดขึ้นโดยตรงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ผ่านทางเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้ตลาดเปิดตลอด 24 ชั่วโมง สัญลักษณ์สกุลเงิน หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จัก หรือไม่เข้าใจว่าตัวย่อมาจากไหน เราจะมาทำความเข้าใจสัญลักษณ์สกุลเงิน ตัวอย่างเช่น USD GBP หรือ JPY สองตัวหน้าคือชื่อประเทศ ตัวอย่างเช่น US ย่อมาจาก United States GB ย่อมาจาก Great Britain JP ย่อมาจาก Japan และตัวสุดท้ายคือค่าสกุลเงินของประเทศ D ย่อมาจากดอลลาร์ P ย่อมาจากปอนด์ Y ย่อมาจากเยน และผมจะยกตัวอย่างเช่นประเทศของเรานะครับ Thailand สองตัวหน้าคือ TH และค่าเงินของประเทศเราคือบาท ย่อมาจากตัว B สามตัวของสัญลักษณ์สกุลเงินของประเทศเราก็คือ THB เป็นต้นครับ นี่เป็นตารางเวลาการเปิดตลาด Forex สหรัฐอเมริกาก็จะเปิดตลาดช่วงเวลา 1 ทุ่มถึงตี 3 ยูโร โซนยุโรปก็จะเปิดช่วงบ่าย 2 ถึง 5 ทุ่ม สหราชอาณาจักรก็จะเปิดบ่าย 3 ถึง 5 ทุ่ม ญี่ปุ่นก็จะเปิด 6 โมงถึงบ่าย 2 สวิตเซอร์แลนด์เปิดบ่ายโมงถึง 3 ทุ่ม แคนาดาเปิด 1 ทุ่มถึงตี 3 ออสเตรเลียเปิดตี 5 ถึงบ่าย 2 นิวซีแลนด์ก็เปิดตี 4 ถึงเที่ยง สรุปง่ายๆ ช่วงเช้าจะเป็นช่วงของฝั่งเอเชียในการเปิดตลาด ช่วงบ่ายก็จะเป็นช่วงของลอนดอน และช่วงหัวค่ำก็จะเป็นช่วงของนิวยอร์ก นี้ผมจะพามาทำความรู้จักแพลตฟอร์ม MT5 ครับ แพลตฟอร์ม MT5 คือโปรแกรมสำหรับการเทรดออนไลน์ ที่ใช้กันทั่วโลก ไม่ว่าจะเทรด Forex ทองคำ น้ำมัน คริปโต หรือหุ้น CDF ก็ทำได้ในที่ที่เดียว การใช้ MT5 ใช้ได้ทั้งบนมือถือ คอมพิวเตอร์ หรือแท็บเล็ต สามารถโหลดได้ทั้ง Android และ iOS ใช้งานง่าย ดูกราฟแบบเรียลไทม์ มีเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคครบ นี่เป็นโบรกเกอร์ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ในการซื้อขายทองคำก็จะผ่านคนกลาง คือโบรกเกอร์ โบรกเกอร์ Connect เทรดอย่างสบายใจ ไม่มีปัญหา spread ถ่าง กราฟค้าง ปิดออเดอร์ไม่ได้ หากพี่ๆสนใจสมัครโดยมีผมคอยดูแล ผมจะส่งลิงก์และพาทำทีละขั้นตอน คอมเมนต์ใต้คลิปว่าสนใจ ฝากกดติดตามและถูกใจคลิปนี้